ชีวิตที่เมืองนอกของไอซ์ ศรัณยู นอกจากงานแสดงทั้งละครโทรทัศน์ ละครเวที และขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงจะชุกแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่เห็นนักร้องหนุ่มเสียงดีไอซ์ ศรัณยู อัปเดตให้เห็นกันบ่อยๆ ก็คือการเดินทางไปต่างประเทศนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวก็มักจะมีภาพสวยๆ มาฝากแฟนๆ อยู่เสมอ งานนี้เลยทำเอาหลายๆ คนสงสัยกันว่าไปเที่ยวขนาดนี้ไปทำงานหรือไปเที่ยว แล้วเอาเงินมาจากไหน เพราะแต่ละประเทศที่เจ้าตัวไปค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆ ล่าสุดหนุ่มไอซ์ก็ได้เข้ามาชี้แจงถึงเรื่องนี้แบบละเอียดยิบในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ที่เห็นตนไปต่างประเทศบ่อยส่วนมากคือการไปเที่ยว และทุกครั้งตนก็ออกเงินเองทั้งหมด โดยตนเองยังทำงานทุกวันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แสดงสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคอลยู ก่อนมีละครเวทีหรือจบละครเวทีแล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็รับจ้างงานร้องเพลง จันทร์อังคารพุธพฤหัสอาทิตย์ไหนอยู่ไทยก็รับงานและถ่ายรายการรัวๆ เป้าหมายของไอซ์คือการได้เป็นนักร้องนักแสดงที่ทำงานให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลครอบครัวให้ได้ และเมื่อทำได้แล้วก็มาที่เป้าของการเที่ยวรอบโลกจะมีทริปที่จะต้องพักผ่อนอย่างน้อย สี่ถึงเจ็ด วันต่อเดือน ส่วนคำถามว่าตอนนี้มีแฟนหรือเปล่า เจ้าตัวตอบว่ายังไม่ใช้คำว่าแฟน ยังไม่รู้ว่าศึกษาหรือเปล่า แต่สมัยก่อนเคยมีแฟน ซึ่งไอซ์ก็ยังคงสถานะเป็นเพศชายนะครับ แล้วก็เป็นเพศชายโดยสมบูรณ์แบบ ไอซ์ว่าเดี๋ยวนี้สังคมเปิดกว้างแล้ว ทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะอยู่ในโพสิชันไหน เพศไหนทุกคนมีคุณค่าที่เท่าเทียมในความเป็นมนุษย์ และนอกจากนี้เจ้าตัวยังได้เผยอีกว่ากำลังเผชิญอยู่กับโรคกินไม่หยุดค่ะ